จริงๆสัญญาณเตือนเนี่ยไม่ค่อยเห็นหรอกยกเว้นเราตรวจสม่ำเสมอ
อืม อืม
ส่วนใหญ่ที่เราเจอคือเราเจออาการของโรคเช่น ตาเหลืองตัวเหลืองอยู่ดีๆตาเหลืองตัวเหลืองนะครับ
อืม
หรืออยู่ดีท้องโตโดยที่ไม่ทันได้ตาเหลืองตัวเหลืองอันนี้ก็เป็นอาการของโรคตับนะครับหรือว่า อ่อนแรงน้ำหนักลดลงเร็วนะซึ่งเป็นอาการของคนไข้กลุ่มที่ มะเร็งต่างๆนะครับ ทีนี้ในส่วนของ มะเร็งตับเองเนี่ย อวัยวะที่เรียกว่าตับเนี่ยนะมันมีตับอ่อนกับตับแก่เนาะตับอ่อนใช้สร้างอินซูลินฮอร์โมนเพื่อควบคุมน้ำตาล ส่วนตับแก่คือตับใหญ่เนี่ยใช้ควบคุมร่างกายทั้งตัวกำจัดสารพิษสร้างโปรตีนสร้างสารอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ ตับเนี่ย ถ้ามีเนื้อดีเหลืออยู่มากกว่า 30% เราจะไม่มีอาการอะไร ยกเว้นแต่ว่ามีการอุดตันบางตำแหน่งที่ทำให้เกิดอาการตาเหลืองตัวเหลือง
อืม
นะอย่างเช่นเรามีนิ่วในถุงน้ำดีนิ่วเม็ดนิ่วนี่ร่วงมาอุดรูท่อน้ำดีเราก็ตาเหลืองตัวเหลืองเราตับอักเสบอันนี้คือกระบวนการเกิดโรค
อืม
โรคของถุงน้ำดีอุดตัน นะครับหรือว่าถ้าเราคิดถึงว่าตับเนี่ย มันเป็นที่ผ่านทางนะ ของเลือดจากช่องท้องจากข้างล่างขึ้นข้างบน
อืม
นะครับ โรคของมะเร็งที่อยู่ส่วนล่างกว่ากระบังลมเนี่ยอย่างเช่นมะเร็งลำไส้ใหญ่
อืม
มะเร็งปากมดลูกมะเร็งมดลูกมะเร็งรังไข่หรือกระทั่งผู้ชายมะเร็งต่อมลูกหมาก เวลาเป็นอยู่ข้างล่างต่ำกว่ากระบังลม
อืม
เวลาโรคมันลุกลาม นะมันจะไปโผล่ที่ตับก็มีไปโผล่ที่ปอดก็มีคือการลุกลามไปตามกระแสเลือดน้ำเหลืองนะครับผมก็เคยเจอคนไข้ที่ตรวจเจอก้อนที่ตับก่อน นะมาด้วยอาการตับโตนะแล้วก็ตับอักเสบ เสร็จแล้วก็ตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ลามไปตับ
อืม
เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ลามไปตับนะฮะ
อืม
ไม่ใช่เจอมะเร็งลำไส้ใหญ่ก่อน นะครับเจอมะเร็งที่ตับก่อนเพราะฉะนั้นการเกิดมะเร็งที่ตับเนี่ยเราต้องแยกก่อนว่า
อืม
เป็นมะเร็งต้นทางที่ไหน
อืม